สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Presentation ความดันบรรยากาศค่ะ โดยความดันบรรยากาศเนี่ยนะคะ จะมีอะไรบ้าง จะมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเป็นส่วนที่ห่อหุ้มพื้นผิวของดวงดาว มนุษย์เรานั้นนับว่าอาศัยอยู่ณก้นบึ้งของห้วงมหาสมุทรแห่งอากาศ อันเป็นสิ่งที่เราหายใจเข้าไปอยู่ตลอดเวลาเพื่อยังชีวิตเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหลายบนโลกค่ะ บรรยากาศนะคะเป็นปัจจัยสำคัญอันยิ่งต่อการดำรงชีวิตตัวอย่างเช่น ปลานะคะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากขาดน้ำมนุษย์เราก็เช่นกันค่ะจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากขาดอากาศหายใจเพียงไม่กี่นาทีนะคะ บรรยากาศที่ผิวนอกของพื้นผิวดาว เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าชีวิตเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนั้น เพราะนอกจากจะเป็นปัจจัยยังชีพที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวแล้ว บรรยากาศยังช่วยซับกรองรังสีจากดวงอาทิตย์ในส่วนที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตให้มนุษย์เราด้วยค่ะ ความดันบรรยากาศนะคะ ความดันบรรยากาศเนี่ยหมายถึงค่าของแรงดันอากาศต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ที่รองรับแรงดันนั้น ในการพยากรณ์อากาศ ความดันอากาศ ความกดอากาศที่ปกคลุมโลกเราเป็นชั้นๆ เรียกว่าชั้นบรรยากาศ ความดันบรรยากาศ หรือความดันอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และความดันอากาศณบริเวณต่างๆ จะไม่เท่ากัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ บริเวณที่อุณหภูมิสูงนะคะ อากาศจะช่วยขยายตัวให้ความหนาแน่นต่ำกว่าอากาศโดยรอบลอยตัวสูงขึ้นทำให้ความดันอากาศบริเวณนั้นต่ำกว่าบริเวณใกล้เคียง และเกิดเป็นบริเวณความกดอากาศต่ำ ซึ่งจะเป็นบริเวณที่อากาศไม่ดีแล้วก็มีเมฆฝนตกมากค่ะนะคะจะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ความหนาแน่นเนี่ยจะสูงกว่าอากาศโดยรอบ จมตัวลงทำให้ความดันบริเวณนั้นน่ะมีความสูงกว่าบริเวณใกล้เคียง เกิดเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ซึ่งจะมีเมฆน้อยแล้วก็สภาพอากาศดี เกิดจากความดันของอากาศ แล้วก็น้ำหนักของอากาศค่ะกระทบทางความดันของอากาศนะคะ ก็จะมีทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบค่ะ ผลกระทบทางบวกของความดันบรรยากาศนะคะ จะนำประโยชน์จากความดันอากาศ มาสร้างเครื่องมือหรืออุปกรณ์บางชนิดค่ะ มาประดิษฐ์อุปกรณ์หรือเครื่องเล่นต่างๆนำความรู้เรื่องความดันอากาศมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น การเติมลมจักรยานหรือรถยนต์นำไปใช้ประโยชน์ด้านทางคมนาคมได้ค่ะ เช่น เครื่องบิน เครื่องร่อน ส่วนผลกระทบทางลบของความดันบรรยากาศนะคะ ความดันบรรยากาศจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆในระดับที่สูงขึ้นไป หรือเมื่ออยู่ในที่สูงมากๆค่ะ เราจะรู้สึกว่าหูอื้อค่ะ เมื่อเราขึ้นไปอยู่ในที่ที่สูงนะคะ ซึ่งมีความดันอากาศต่ำจึงทำให้ความดันในหูส่วนกลางมากกว่าความดันอากาศภายนอก เป็นเหตุให้เยื่อแก้วหูขยายออกทำให้ปวดหูนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของชั้นบรรยากาศนะคะ 1. จะช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต ปกติในช่วงเวลากลางวันที่มีแดดอากาศที่ห่อหุ้มโลกจะช่วยดูดกลืนความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้บางส่วนทำให้โลกมีความอบอุ่นขึ้นค่ะ ส่วนกลางคืนที่ไม่มีแสงแดดอากาศจะช่วยระบายความร้อนให้โลกเย็นลง ถ้าไม่มีอากาศห่อหุ้มไว้แล้ว ในช่วงกลางวันของอุณหภูมิโลกจะสูงถึงประมาณ 110 องศาเซลเซียสค่ะ 2. ค่ะ ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีต่างๆ จากดวงอาทิตย์สำหรับมนุษย์ถ้าร่างกายถูกรังสีอัลตราไวโอเลตที่มีความเข้มข้นมากเกินไปเซลล์ผิวหนังอาจจะถูกทำลายได้ค่ะ และอาจทำให้เป็นมะเร็งที่ผิวหนังได้ค่ะ 3ค่ะ ช่วยป้องกันอันตรายจากอนุภาคต่างๆ ที่มาจากนอกโลกค่ะ เช่น อุกกาบาตหรือสะเก็ดจากดาวเคราะห์ต่างๆ โดยอนุภาคเหล่านี้จะเสียดสีกับอากาศที่ห่อหุ้มโลก และเกิดการลุกไหม้จนหมด หรือมีขนาดเล็กลงก่อนที่จะตกสู่ผิวโลกค่ะ ส่วนผสมของแก๊สต่างๆ ในอากาศจะช่วยให้กระบวนการบางอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เช่น แก๊สออกซิเจนเป็นแก๊สที่ใช้ในกระบวนการหายใจของสิ่งมีชีวิต และช่วยให้ไฟติด ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นแก๊สที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ